น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ได้เຄິ່ງໜຶ່ງแล้
ว สำบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวถาบ้านเฮาอีกแล้ว มาพบมาพ้อกับบ่าวถาก็อยู่เฮือนน้องแก้วเพิ่นคือเก่า ก็สิพาพี่พาน้องกลับไปหาทางน้องแก้วเพิ่นเลย มาเด้อ พากันทาสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าเฮาซื้อสีมาให้น้องแก้วเพิ่นทาสีอีกเนาะ ทาสีเฮือนครัว เพราะว่าสังกะสีมันอันนั้นแล้วเนาะ มันเก่า โอ้ น้องแก้วเพิ่นก็ทาสี ป๊าด ทาได้เฟื่องหนึ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาสังกะสีเนาะ สำบายดีเด้ออีหล่าเด้อ เด้อ มาเบิ่งน้องแก้วเพิ่นทาสีบ่เนาะ สำบายดีอีหล่า เป็นจั่งใดอันนี้ เมาสีแล้วบ่ <laughs> โอ้ เด้อเนาะ บ่าวถาทาภาคเบื้องนั้นเกือบบ่รอด คิวดิ เด้อ ทา ดຽວเจ้าทาได้แผ่นนี้ บ่าวถาสิทาเปลี่ยนเนาะ เจ้าบ่อยากทาบ่อีหล่า ฮะ บ่อยากทาบ่ ผู้นั้นไปไสผู้นั้นน่ะ ฮ้องเพื่อนมาทาซ่อยอีหล่า <laughs> เพิ่นนึกว่าตอนแลงน้องแก้วเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
มาทาสีซ่อยน้อง
มาทาสีซ่อยน้องบ่ <laughs> น้องแก้วมาทาสีซ่อยน้องเพิ่นน่ะ
มาทาสีช่วยหน่อยไอ้หวาน
<laughs> เดี๋ยวมาพี้แน่อีหล่า เดี๋ยวมาพี้แน่ ทาใส่อีหล่า ดุใส่โลดเท่านั้น ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเนาะ ทาให้มันใหม่เนาะ ให้มันงาม โอ้ <laughs> จั่งซั่นแหละ ผู้ ตุ้ยไว้ละ ทาไปโลดเพิ่น มาจับก้องบ่าวถามา บ่าวถาเช็ดเปลี่ยนมา เอาเลย เอา น้องแก้วจับก้องเปลี่ยนก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวถาสิจัดการเพิ่นบัดนี้ ถ้าอยากย้อมผมมาย้อมเด้ออีหล่า บ่อยากย้อมผมบ่ น้องแก้วบ่อยากย้อมบ่เจ้า
บ่
สาวมุกเด้อยากย้อมอยู่บ่ สีเทาเด้นี่ ย้อมผมไปบุญจุงเฮือนี่ อึ๊บ
อ๋อ จะเฮ็ดหยังน่ะ บ่าวถากวดแท้
ใหญ่มาก มันกลัวน้องแก้วเลย
มีหยังบ่าวถา เจ้าทาสี เจ้าสิม้างเฮือนครัวน่ะ
ม้างเฮือนครัวแล้วสาวมุกเอ้ย
เตรียมเลยเนาะ เบิ่งก็คือบ่แม่นเฮือนครัวเก่า เป็นเฮือนครัวใหม่
คักอยู่บ่น้องแก้ว
คัก
คักอยู่บ่อีหล่ะ เว้าไปนำอีหล่ะ สัมภาษณ์ไปนำ สัมภาษณ์บ่าวถาแม่
สบายดีบ่าวถา
โอ้ย สบายดี มาทาสีเปลี่ยนสาวแหล่บ้านนา
คิวบ่บ่าวถา คิวอยู่บ่ คิวอยู่บ่นี่นะ
เจ้าอยากฮู้ว่ามันคิวบ่คิว มาลองเบิ่งเอาอีหล่ะ จังฮู้เด้ จังบ่ฮู้เด้
ใกล้สิแล้วเบิดสองแผ่นแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วแล้ว บ่าวถาสู้ๆ
สู้ๆ บ่ แล้วนี่อีดามัน ทาตัวนี้ก่อนเนาะ ทาตัวนี้แล้วก็ตรง ห้องหมู่จะมาทาซอยอีดะ
<laughs> หน้าเว้าทาจนแดง
แดงบ่ บ่ทาสีล่มเลยนี่ เมาสี
เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มาทาบ่อีดะมาทาบ่
เชื่อม
ไผอยากต้อง ไผบ่อยากสมัครทาบ่ มา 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 อยากลองบ่
มาข้างใหม่แล้วบ่นะ ไปข้างใหม่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเลยบ่นะบ่าวทา อ่ะ ทาซอยกันบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง จังแล้วไว
ค่อยๆ ดักค่อยๆ นะ
<laughs> อ้ายย่านถึกเสืออ้ายบ่ ทางนั้นก็มา ทาได้อยู่บ่อีหล่ะ ลุยมึงดู ตุ้ยสังกะสีมึงดูได้บ่ ปีนพุ่นปีนพี่ดู เออ ได้แล้ว
มา มา มา
แต่อยากม่วนนำหมู่บ่นี่กะ
แล้วบ่เสนอ แล้วว่าทางแจ้งขนมคนคุยก้อน
<laughs> จ้างขนมคนละก้อนว่าซั่น ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ เริ่มมีมิติขึ้นมาแล้วบ้านน้องแก้วนะ
เจ้าของเฮ็ดเจ้าของอย่างนี้ ค่อยเลยล่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ
เจ้าก็อย่าตูดมาพี้ บ่าวถาผู้จะตูดไปทางไหน
เอาตัวลุ่ม เอาตัวลุ่มมานี่ เอาลองดูมัน เอาตัวใหญ่แล้วมาขายเนาะ เอาเลย เอาตัวลุ่มมาเนี่ย ให้บ่าวถาจับกล้องให้สาวมุกก่อนบัดนี้
โดย
โอ้ น้องเพิ่นทาก่อนเนาะบัดนี้ บ่าวถาพักผ่อนก่อนนิดนึง เอาจ้ะ บ่าวถาอีกละ ลวดไปโลดท่าน ทางฝั่งนี้ก็ทาเลยเนาะ ฝั่งนี้ โอ้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแน่บัดนึงอีกละ เตอ พากันทาสี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาสี เอ้า หลังกะสี ว่าให้มันงามเนาะ อย่าลุยหลายละ มันเหี่ย ลุยหลายมันเหี่ยเนาะ มินบ่อีหละ <laughs> น้องแก้วเนาะ ผู้ พาไปละ ผู้น้องใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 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 โดย โดย เอาหมูมาทานำบัดนี้
เด้ มันก็งามขึ้นกว่าเก่าเลยเด้
มา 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 มาจับกล้องให้บ่าวถา มา บ่าวถาสิไปจัดการให้มันแล้ว มาบัดนี้มา มาอีหล่า มา มาจับ มาจับเด้อ จับ มาจับกล้องให้บ่าวถาเด้อ เต็มตีน โอ้ ตัวนี้อ่อนคักกว่าเนาะ ได้ละแล้วเหรอบ่ คักๆ เนาะ
ไล่งัวแน่
มา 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 ตัวลูก
ไล่งัวแน่เก้อ ไล่งัวแน่
เออ เออ มา เอาทาเลย เบิ่งนี่ เบิ่งอีหล่ะ เบิ่งสุดท้ายบัดนี้เนาะ เด้อ
เหลือแผ่นสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายเนาะ นี่ล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางน้องแก้วเพิ่นนะ เบิ่งทางน้องแก้วเพิ่นทาเด้อ น้องแก้วกับบ่าวถาจัดการมื้อนี้
หัวยุ่น
เมาสีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมาสี บ่าวถาเมาสี ป๊าด เอาอีหล่า เจ้ามาลองเบิ่งบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวถาสิจับกล้องให้ โอ้ เป็นจังได๋น้องแก้ว อีหล่า
บ่ไหว
ไม่ไหว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สีพอดีเลยเนาะ สีทาตะลุ่มดีละเจ้า ลวดไปโลด ยาวๆ โลดอีหล่า เออ ลากยาวเลย
สีเต็มหน้า ตอนแรกวันหน้ ເປັນໄດ້ລະ.
ໂອ້ ລາກຍາວເລີຍ ລາກຍາວລົງລຸ່ມ ຕົວລຸ່ມຕົວນີ້. ລາກຍາວເລີຍ. ເທົ່າໃດວັນໜ້າເຮົາກໍໄປແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນມາແທນ. ເຮົາຖ້າກໍເມົາສີ ຄິວດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າປາກເຂົ້າຫຼັງ ຄືວ່າສີຄິວແຮງເນາະ. ໂອ້ ຂຶ້ນໄປຍັງບັກຫຼ້ານະ ລົງມາເລີຍ ຕົກເລີຍບັກຫຼ້າເອີຍ ລົງມາ. ຕົກໃສ່ຫຼັງກະສີນັ້ນ. ອຸ້ຍ ລົງມາ ລົງມາ. ລະວັງເດີ. ລວດໄປໂລດອີກນະ.
ມາບັດນີ້ກະຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຖາມເອົາເລີຍບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ເບິດບໍ່ນະບໍ່?
ໂດຍ.
ສີເບິດ.
ເບິດພໍດີ.
ເອົາເທນເນີນະມາໃສ່.
ອັນນີ້ກໍ
ບໍ່ໄດ້ເອົາຊ້ຳບໍ່ຊັ້ນ?
ເອີ ນ້ຳ ອັນກະປ໋ອງ ເອົາກະປ໋ອງໄມ້ລະ ກະປ໋ອງມັນນະ.
ເອົາເທນເນີ.
ໃຊ້ຕົວນ້ອຍອີກລະ ແຜງນ້ອຍເດ້ ຊື້ຕົວແປງນ້ອຍໜ້ອຍ.
ມີຄົນມາ
ບໍ່ ຕົວແປງນ້ອຍໆໜ້ອຍລະ. ບໍ່ ບໍ່ໄປ.
ດີເຄາະເບິດເລີຍເນາະບ່າວທາ.
ຮະ?
ສີບໍ່ພໍຊ້ຳ.
ພໍດີເລີຍ ລອງເບິ່ງ.
ຂ້າວອີ່ມຄັກເນາະ. ພາກັນຍອມມາສະບາຍກໍຂ້ອຍຊິເປັນລົມເລີຍ ເປັນລົມເລີຍເນາະນ້ອງແກ້ວ. ມີຄິວນ້ອງແກ້ວຍັງອາດູດອກກະດ່າງຢູ່ເນາະ. ອ້າຍຊິເປັນລົມເລີຍເດ້. ລົມເນາະບັດນີ້. ນີ້ ສີດຳເນາະອີ່ລະ ສີດຳເນາະ.
ວ້າ ມາບັດນີ້ແລ້ວເລີຍເນາະ.
ບໍ່ຢາກແລ້ວຄັກປານໃດທີ່ໃດ ຍັງເຫຼືອປະດັບຂອງຕາຢູ່.
ສີບໍ່ພໍເນາະ.
ພໍຖາມ
ໜ້າຈົນແດງ.
ໜ້າຈົນແດງບໍ່? ເດີ ຈົນຊິລົ້ມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິວແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ປາດ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາ ທາງບ່າວຖາຊິໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນບັດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຫຼັງຈາກທາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກປານຫຍັງ ທາງນີ້ຍັງເຫຼືອ ບໍ່ຢາກຄັກປານໃດໜ້ອຍໜຶ່ງທາງນີ້ ເພາະວ່າສີເບິດກ່ອນ. ພໍແຮງອີ່ຫຼີສີນີ້ເນາະ. ຜູ້ທາງນ້ອງເພິ່ນກະທາປະຕູໃຫ້ນ້ອງແກ້ວເພິ່ນ ທາງນີ້ກະເນາະ ຄັກໆເນາະ ທາງນີ້ກະ ທາງນີ້ທາປະຕູ ທາສີສະແລັກເນາະ. ທາໃສ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ລະ. ອັນນີ້ໝູ່ຂອງນ້ອງແກ້ວເພິ່ນ. ຂິວບໍ່ລະ? ແປງຕົວໃຫຍ່ໄດ້ລະ ເອົາແປງຕົວໃຫຍ່ເນາະ. ທາຊ່ອຍກັນເນາະ. ເອົາຕົວໃຫຍ່. ພໍທາກັນນີ້ປ້າ ໂອ້ຍ ຜ້າປິດປາກເນາະ. ທາໄວ້. ແລ້ວທານີ້ແລ້ວກໍເຮົາຊິໃຫ້ນ້ອງແກ້ວເພິ່ນທາເສົາຕໍ່ເນາະ. ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວອີກລະ. ໂອ້ ລະວັງເດີ ສິດມັນຖືກແຂ້ງຂາເຈົ້າຂອງເດີ. ຂະຫຍັນເນາະຜູ້ນີ້ເນາະ ຊ່ອຍນ້ອງແກ້ວເພິ່ນ. ຮຽນຫ້ອງດຽວກັນ ຢູ່ນັ່ງໂຕະດຽວກັນອີກ ຊ່ຳຈັກບໍ່ອີ່ລະ? ນັ່ງໂຕະດຽວກັນອີກເນາະ. ຊ່ອຍນ້ອງແກ້ວ.
ໂອ້ ທາສີປະຕູເລີຍບໍ່ນະ?
ແມ່ນ ທາສີປະຕູເລີຍ.
ໂອ້
ບໍ່ໃຫ້ເຫຼືອນະ ສະໝຸກທາໃສ່ເບິດເທົ່ານີ້ ໃຫ້ມັນງາມ.
ສີເຫຼືອເນາະ.
ເຕັມມືເຕັມຕີນບໍ່ທາກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສີເຕັມເບິດ.
ทาไปละ งามแล้วบัดนี้เนาะ หรือว่าคักๆ แล้วอีหล่าเอ้ย โอเคเลย ส่ำนี้ก็เนาะ งามแล้วบัดนี้
ขึ้นไปนะพี่
คักๆๆ โอเค พ่อแม่พี่น้อง หลังจากทาสีเฮือนครัวบ้านน้องแก้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทางบ่าวถาก็สิได้ลาพี่ลาน้องเด้อ บัดนี้บ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ท้ายนี้บ่าวถาก็สิได้กราบคำว่าสำบายดี สำบายดี